คืนนี้ฉันคิดว่าตัวเองปลอดภัย แต่ความมืดที่ฉันหนีมันไม่เคยปล่อยฉันไป เสียงลมหายใจใครบางคนกระซิบอยู่ข้างหลังฉัน เงาดำที่ฉันเห็นมันรอฉันอยู่ทุกย่างก้าว คุณอยากรู้ไหมว่าฉันจะรอดหรือถูกกลืนไปจริงๆฝนตกหนักในค่ำคืนมืด แสงไฟถนนสาดส่องผ่านละอองน้ำ เสียงฝนกระทบหลังคาดังเหมือนจังหวะหัวใจเต้นรัว ฉันยืนอยู่หน้าบ้านเก่าของญาติ ไม้หน้าต่างผุกร่อนส่งเสียงครืดคราดทุกครั้งที่ลมพัด กลิ่นอับชื้นของบ้านเก่าอบอวลอยู่ในอากาศ เหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในมุมมืด ฉันก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวัง พื้นไม้ร้องครืดทุกครั้งที่เท้าก้าว แสงไฟจากโคมสลัวลงมากระทบกับฝุ่นในอากาศ ทำให้เงาของฉันยาวและบิดเบี้ยว ฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนใครบางคนกำลังเรียกชื่อฉันจากชั้นบน หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมา มือเริ่มเย็นและเหงื่อไหลซึมตามแนวกระดูกสันหลัง ฉันมองไปยังบันไดไม้ ราวจับไม้เก่าเริ่มสั่นเมื่อฉันแตะ แสงไฟสลัวทำให้เห็นเงาผิดปกติ เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่เหนือบันไดมองลงมา ฉันกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัวเต็มที่ เสียงหัวใจเต้นและเสียงฝนกลายเป็นดนตรีสยองขวัญ ฉันก้าวช้าๆขึ้นบันได แต่ความรู้สึกว่าใครบางคนตามฉันขึ้นมาทุกขั้น ทำให้ขาของฉันเกือบทรุด ทันใดนั้น เสียงกระจกแตกดังว่ามาจากห้องด้านข้าง ลมพัดแรงจนประตูหน้าต่างแกว่งไปมา แสงจากโคมไฟกระพริบเหมือนจะเตือนบางสิ่ง ฉันรู้สึกเหมือนมีลมหายใจร้อนอยู่ใกล้ๆใบหู ฉันหยุดยืนกลางบันได และหันไปมองห้องที่เสียงกระจกมาจาก ในความมืดฉันเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ความตื่นตระหนกกลืนกินทั้งร่างฉันยืนนิ่งไม่กล้าขยับ เสียงหัวใจเต้นรัวดังๆก้องไปทั่วหัว เหมือนทุกความมืดในบ้านรวมตัวอยู่รอบตัวฉัน เงาดำนั้นเคลื่อนใกล้เข้ามา ฉันเห็นเงาของมือยาวและบาง นิ้วสั่นเล็กน้อยเหมือนกำลังจับอะไรบางอย่าง ลมหายใจร้อนทำให้เส้นผมด้านหลังคอของฉันตั้งชัน ฉันพยายามถอยกลับแต่เท้าติดกับบันได เสียงไม้ครืดคราดยิ่งทำให้ฉันกลัวจนแทบหมดสติ กลิ่นเหม็นคล้ายเหล็กไม่ลอยเข้ามาในจมูก ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นอีกหลายเท่า ทันใดนั้น เงาดำหายไปในพริบตา แต่ความรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้ๆไม่หายไป ฉันได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง ชัดเจนเหมือนใครเอาปากมาแนบหูฉัน เสียงพูดคำเดียวนั้น กลับไปไม่ได้แล้ว ฉันสะดุ้งสุดตัว และหันไปตามเสียง แต่ไม่มีใครอยู่ มีเพียงความมืดที่หนาทึบและผนังบ้านเก่าที่สั่นไหวตามแรงลม ฉันตัดสินใจวิ่งไปยังห้องด้านข้าง แต่พื้นไม้ด้านบนห้องแตกครืดดังสนั่น ฝุ่นและเศษไม้ร่วงลงมาบนหัวฉัน แสงจากโคมไฟสลัวทำให้เห็นรูปเงาเหมือนคนยืนอยู่กลางห้อง ฉันยกมือขึ้นป้องหน้า แต่เงานั้นเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เคลื่อนไหวเหมือนจะเข้าใกล้ฉันทุกวินาที ความหวาดกลัวทำให้ลมหายใจขาดห้วง และเสียงฝนด้านนอกกลับกลายเป็นเสียงสั่นสะท้านในหัวฉัน ฉันก้าวถอยหลังชนผนัง มือสัมผัสกับกรอบประตูที่เย็นเฉียบ เสียงหัวใจเต้นดังก้องในหัวเหมือนจะระเบิด ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนเวลาหยุดหมุน และความรู้สึกว่าไม่มีทางหนีทำให้ฉันสั่นเทา ทันใดนั้น ประตูห้องปิดลงเองอย่างแรง เสียงดังสนั่นสะเทือนจนฉันแทบล้มลง และเงาดำนั้นปรากฏตรงหน้าฉัน สูงใหญ่ไม่มีใบหน้า แต่ความมืดของมันช่างหนาทึบเหมือนกลืนทุกแสงไฟ ฉันก้าวถอยหลังไม่ออก ลมหายใจขาดห้วง และความเย็นเยียบไหลเข้ามาตามเส้นผม ฉันได้ยินเสียงกระซิบสุดท้าย เธอหนีไม่พ้น หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ทั้งร่างสั่นสะท้าน และฉันรู้สึกว่าโลกทั้งใบรอบตัวหายไป มีเพียงความมืดและเงาดำตรงหน้า ฉันยืนอยู่ตรงนั้นไม่สามารถทำอะไรได้ แม้แต่ลมหายใจเองก็เหมือนถูกดึงให้หยุดฉันยืนนิ่งกลางห้อง หัวใจเต้นรัวราวกับกำลังพยายามหลุดออกจากอก เงาดำตรงหน้าขยับใกล้ฉันช้าๆ แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับหนักแน่นเหมือนแรงโน้มถ่วงของความมืด มือฉันเย็นเฉียบ เหงื่อไหลซึมตามแนวหลัง และเสียงลมหายใจของตัวเองดังก้องในหู ฉันอยากก้าวถอยหลังแต่ขาฉันเหมือนติดกับพื้น ทันใดนั้น แสงจากโคมไฟสลัวกระพริบอย่างรุนแรง เงาดำสะท้อนในกำแพงเหมือนมีหลายตัว แต่ฉันแน่ใจว่ามีเพียงหนึ่ง ฉันรู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องทะลุหัวใจ และทุกครั้งที่มันขยับฉันเหมือนถูกดึงเข้าไปในความมืด ฉันพยายามตะโกนเรียกใครสักคน แต่เสียงออกมาแผ่วเบาราวกับถูกกลืนไปกับลม และฝนที่กระทบหน้าต่างกลับกลายเป็นเสียงกระซิบเย็นเยียบ ฉันกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เพราะกลัวว่าถ้ากลืนน้ำลายเสียงจะเป็นสัญญาณให้มันโจมตี ฉันหันไปมองทางออก ประตูที่เคยเปิดอยู่ตอนแรกถูกปิดสนิท มือประตูแข็งเหมือนเหล็ก ฉันใช้แรงดันเต็มที่แต่ประตูไม่ขยับ เหมือนมีแรงบางอย่างยึดมันไว้ เงาดำเริ่มเคลื่อนใกล้ฉันมากขึ้น ฉันเห็นมันยืดตัวออกสูงขึ้นราวกับกลืนพื้นที่รอบห้อง ความมืดปกคลุมทุกมุม กลิ่นเหม็นไหม้และความเย็นสยดสยองแผ่ซ่านทั่วร่าง ฉันเริ่มสั่นจนเกือบทรุดลงกับพื้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลัง ฉันไม่กล้าหันไป แต่รู้ว่ามีบางสิ่งเข้ามาใกล้ และทุกครั้งที่มันขยับฉันรู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง ลมหายใจร้อนของมันปะทะกับแก้มฉัน และเสียงกระซิบอีกครั้ง เธอหนีไม่พ้นไม่เคยหนีได้ ฉันพยายามสะกดลมหายใจ แต่ร่างกายไม่ฟังคำสั่ง มือเย็นเฉียบสั่นจนจับอะไรไม่ถนัด และเงาดำขยับใกล้จนฉันสัมผัสได้ถึงความเย็นราวกับน้ำแข็ง มันไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ฉันเคยรู้จัก มันเป็นความมืดที่มีชีวิต และกำลังมองฉันอย่างมีความสุขในความหวาดกลัวของฉัน ฉันถอยไปชนผนังอีกด้าน และจู่ๆ ทุกแสงไฟดับลงในพริบตา ความมืดครอบงำทุกอย่าง และเสียงฝนด้านนอกหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นของฉัน และเสียงลมหายใจร้อนใกล้ๆ ฉันรู้สึกว่าถูกลากเข้าไปในความมืด และทุกอย่างรอบตัวเริ่มเบลอ ร่างฉันเหมือนหลอมรวมกับเงาดำ ฉันพยายามกรีดร้อง แต่เสียงหายไป และความหวาดกลัวทั้งหมดถูกกลืนไป ฉันรู้สึกว่าร่างถูกดึงลงสู่พื้น แต่พื้นห้องเหมือนยืดหยุ่นราวกับกลืนฉันลงไปในมิติอื่น ทุกความคิดหยุดชะงัก มีเพียงความมืดและความรู้สึกว่ามีสายตาจ้องมองฉันไม่วาง แล้วจู่ๆ ฉันรู้สึกได้ถึงแรงดันเบาๆบนหลัง เหมือนใครบางคนกำลังผลักฉันเบาๆ ฉันกลั้นหายใจ และสายตาที่จ้องฉันนั้นหายไป ความเงียบปกคลุมทุกอย่าง และฉันอยู่คนเดียวในความมืด แต่ความรู้สึกไม่เคยหายไป เหมือนบางสิ่งติดตามฉัน และฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถหนีมันได้ ไม่ว่าจะออกไปนอกบ้านหรือวิ่งเข้าไปในห้องไหน เงาดำนั้นจะอยู่กับฉันรอเวลา ฉันยืนอยู่กลางห้องมืด ร่างกายสั่นสะท้านทุกวินาที ความมืดรอบตัวเหมือนมีชีวิต มันหายใจและเคลื่อนไหวไปกับฉัน ฉันพยายามยกมือสัมผัสผนัง แต่มือชนกับอากาศ ราวกับห้องนี้ไม่มีขอบเขต ทุกย่างก้าวฉันรู้สึกเหมือนถูกดึง และแรงดึงนั้นไม่ได้มาจากพื้นแต่จากความมืดตรงหน้า ฉันพยายามหาทางออก แต่ทุกครั้งที่ก้าว พื้นห้องเหมือนยืดตัวหรือบิดเบี้ยว เสียงหัวใจเต้นและเสียงลมหายใจของตัวเองกลับดังเป็นพันเท่า ฉันเริ่มหวาดกลัวมากขึ้น และรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องโดยสายตาที่มองทะลุหัวใจ ทันใดนั้น แสงจางๆสาดเข้ามาจากหน้าต่างสูง แต่ไม่ใช่แสงไฟปกติ เป็นแสงสีแดงเข้ม กระพริบเหมือนหัวใจที่เต้นรัว ฉันรู้สึกถึงความร้อนและกลิ่นเหม็นไม่ปะปน และเห็นเงาดำขยายใหญ่ขึ้น เคลื่อนไหวเหมือนมีหลายมือยื่นมาหาฉัน ฉันพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก ลมเย็นปะทะหน้าเหมือนแรงดึง ฉันถูกดึงถอยหลัง และล้มลงบนพื้นไม้ที่เย็นเฉียบ ความมืดกลืนทุกสิ่ง และฉันได้ยินเสียงกระซิบรอบตัว ชัดเจนมากขึ้น เธอหนีไม่พ้นเธออยู่กับฉันแล้ว ร่างของฉันเริ่มถูกยกขึ้น เหมือนถูกแรงลึกลับดึงเข้าสู่อากาศ ฉันรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวรอบตัว ฝุ่นและเศษไม้ลอยขึ้น ทุกประสาทสัมผัสของฉันตื่นตัวสูงสุด แต่ฉันไม่สามารถมองเห็นอะไรชัดเจน นอกจากเงาดำที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฉันพยายามตะเกียกตะกาย แต่มือและเท้าราวกับติดกาว ทุกการเคลื่อนไหวถูกชะลอ และฉันรู้สึกถึงแรงกดทับบนอก ราวกับหัวใจถูกบีบจนแทบหยุดเต้น ทุกวินาทีเหมือนนานเป็นชั่วโมง เสียงหัวใจเต้นรัว และเสียงฝีเท้าหนักๆของสิ่งที่มองไม่เห็น เริ่มเข้ามาใกล้ฉัน ร่างฉันสั่นสะท้านจนเกือบหมดสติ และความมืด มันเริ่มกลืนฉันทั้งตัว ทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น ชัดเจนและเบาเหมือนกระซิบจากหัวใจตัวเอง เลือกหรือถูกกลืน ฉันพยายามมองไปรอบตัว และเห็นช่องแสงเล็กๆบนผนัง มันส่องเข้ามาเพียงน้อยนิด แต่เหมือนเป็นทางเดียวที่อาจรอด ฉันรวบรวมแรงทั้งหมด และพุ่งไปยังช่องแสงนั้น ร่างถูกแรงดึงฉุดเข้าความมืดอย่างรุนแรง แต่ฉันก็พยายามฝ่ามันออก เมื่อฉันพ้นช่องแสง โลกด้านนอกยังคงมืดมิด แต่ฉันอยู่บนพื้นหญ้าเปียกฝน ลมหายใจยังคงสั่นรัว แต่เงาดำนั้นไม่ปรากฏ และฝนยังคงตกเหมือนเดิม ฉันลุกขึ้น แต่ความรู้สึกไม่เคยหายไป เหมือนบางสิ่งติดตามฉัน และทุกครั้งที่ฉันหันหลัง เหมือนจะเห็นเงาดำเล็กๆมองฉันจากระยะไกล ฉันรู้ว่าฉันรอดชั่วคราว แต่ความจริงนั้นชัดเจน ฉันไม่สามารถหนีมันได้ และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด ความมืดและเงานั้นจะรอฉันเสมอ ฉันก้าวเดินช้าๆ ฝนตกกระทบพื้นผิวใบหน้า ลมหายใจของฉันยังคงสั่นรัว และโลกภายนอก ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฉันก้าวไปบนถนนเปียกฝน ทุกก้าวทำให้เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสนั่น ลมพัดแรงจนผมเปียกแฉะ และฝนสาดเข้าตาเหมือนพยายามบดบังทุกสิ่ง แต่ความรู้สึกว่ามีใครอยู่ใกล้ไม่หายไป เหมือนมีสายตาที่มองฉันจากทุกมุม ฉันรู้สึกถึงลมเย็นปะทะหลัง และได้กลิ่นเหม็นไม่ปะปนกับความชื้นของดิน มันทำให้หัวใจฉันเต้นแรงยิ่งขึ้น ฉันหันหลัง ไม่มีใครอยู่แต่ความรู้สึกถูกจ้องยังคงอยู่ ฉันเร่งฝีเท้าไปยังแสงไฟจากบ้านด้านหน้า แต่ยิ่งใกล้ความเงียบกลับทวีความน่ากลัว ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงรถ เพียงเสียงลมหายใจของฉันเองและฝนตกหนัก ทันใดนั้น ฉันเห็นเงาดำอีกครั้ง ราวกับลอยเหนือพื้น มันไม่เดินแต่เคลื่อนที่ราวกับตัวมันลอยอยู่ ความมืดรอบตัวฉันหนาขึ้น เหมือนทุกแสงที่ฉันเห็นถูกดูดกลืนไป ฉันพยายามวิ่งแต่ขาเหมือนถูกติดกาว และทุกย่างก้าวรู้สึกช้าลง เหมือนเวลาถูกยืดออก ฉันสามารถได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังทุกจังหวะ และได้ยินเสียงลมหายใจเย็นราวกับใครบางคนอยู่ข้างหู ฉันสะดุ้ง และเห็นเงาดำนั้นใกล้ขึ้นอย่างรวดเร็ว มือยาวเหมือนปีศาจยื่นออกมา นิ้วปลายแหลมเหมือนจะคว้าฉัน และฉันรู้ว่าถ้าโดนฉันจะหายไป ร่างกายสั่นจนแทบล้มลง แต่สมองบอกให้หนี ฉันพุ่งตัวไปยังทางซอยเล็ก แต่พื้นเต็มไปด้วยโคลนและใบไม้ลื่น และทุกครั้งที่ฉันล้ม ความรู้สึกเหมือนเงาดำกดร่างฉันลงมากกว่าเดิม หัวใจเต้นรัว และมือเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งคลานตามหลังคอ ฉันมองไปรอบตัว และเห็นแสงไฟจางๆของบ้านอีกหลัง มันเป็นทางรอดเดียวที่ฉันเห็น ฉันรวบรวมแรงทั้งหมดและวิ่งเต็มที่ แต่เงาดำก็เคลื่อนตามเร็วขึ้นเรื่อยๆ เหมือนทุกแรงของฉันถูกชะลอให้ช้า ฝนสาดกระหน่ำหน้า และลมแรงจนแทบล้ม แต่ฉันไม่สามารถหยุด ทุกย่างก้าวคือการต่อสู้ระหว่างชีวิตกับความมืด เสียงหัวใจเต้นดังก้องจนแทบระเบิด และลมหายใจร้อนของเงาดำเริ่มสัมผัสหลังฉัน ฉันมาถึงหน้าประตูบ้าน มือสั่นและเปียกชื้น ผลักประตูด้วยแรงสุดท้าย และพุ่งตัวเข้าไปข้างใน ปิดประตูแรงจนได้ยินเสียงก้อง ฉันยืนตรงนั้น ลมหายใจยังสั่นรัว แต่ความมืดและเงาดำหายไป เหมือนมันรออยู่ข้างนอก ฉันรู้ว่ามันไม่หายไปไหน เพียงแต่รอเวลาที่ฉันออกไปอีกครั้ง ฉันพิงผนัง และหัวใจยังเต้นแรง ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัว และฉันรู้ว่าคืนนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ความมืดนั้นติดตามฉันแม้ฉันจะอยู่ในบ้าน และทุกครั้งที่ฉันปิดตา เงาดำนั้นยังคงอยู่ รอคอย รอคอย ฉันยืนอยู่ในบ้าน ลมหายใจยังคงสั่นรัว แต่ความรู้สึกว่ามีใครมองฉันไม่เคยหายไป แม้จะปิดประตูและหน้าต่างเรียบร้อย ฉันรู้ว่ามีบางสิ่งรอฉันอยู่ข้างนอก ฉันพยายามทำใจสงบ เดินไปยังห้องนั่งเล่น แต่ทุกเสียงที่ฉันทำดังเกินไป เสียงฝีเท้าเองยังรู้สึกดังราวกับใครอยู่ใกล้ ฝนกระทบหลังคาส่งเสียงเหมือนหัวใจเต้นรัว และทุกครั้งที่ฉันหันหลัง ฉันรู้สึกว่ามีเงาดำปรากฏอยู่ชั่ววินาที ฉันนั่งลงบนโซฟา มือกุมหัวใจ และพยายามฟังเพียงเสียงฝน แต่ทันใดนั้น เสียงประตูด้านหลังดังเบาๆ เหมือนมีใครเคาะ ฉันตัวแข็ง หัวใจเต้นรัวจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด มือสั่นจนแทบจับอะไรไม่ถนัด ฉันค่อยๆหันไปมอง ไม่มีใครอยู่ แต่กลิ่นเหม็นไหม้และความเย็นแผ่เข้ามา เหมือนมีใครสวมร่างฉันอยู่ใกล้ ลมเย็นปะทะผิวหน้า และเงาดำสะท้อนบนผนัง มันเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต ทุกมุมของบ้านมีเงาดำนั้นซ่อนอยู่ ฉันพยายามลุกขึ้น แต่ขาอ่อนแรง ทุกย่างก้าวเหมือนถูกแรงดึง และฉันรู้สึกถึงแรงกดมานอก ราวกับหัวใจถูกบีบจนแทบหยุดเต้น ฝนข้างนอกกระหน่ำมากขึ้น เสียงฝนเหมือนเป็นเสียงกรีดร้องของความมืด ทันใดนั้น ไฟสลัวลงอีกครั้ง และฉันเห็นเงาดำเต็มห้อง สูงใหญ่ มือยาวเหมือนปีศาจ ไม่มีใบหน้า เพียงความมืดทึบและความรู้สึกว่าถูกจ้อง ฉันอยากกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก ลมหายใจถูกดึงออกไป และหัวใจเต้นรัวราวกับจะระเบิด ฉันถอยหลัง ชนผนัง มือสัมผัสกรอบประตู ทุกแรงพยายามขยับถูกชะลอ และทันใดนั้น ประตูบ้านเปิดเองอย่างแรง ลมพัดแรงจนฉันเซ ฝนสาดเข้ามา แต่เงาดำกลับไม่เข้ามา มันอยู่ที่ขอบประตูมองฉันรอคอย ฉันหันหลัง พยายามหนีไปอีกทาง แต่พื้นบ้านเริ่มบิดเบี้ยว เหมือนทุกมุมบ้านเป็นทางเดียวกับเงาดำ เสียงลมหายใจและฝีเท้าของมันเริ่มดังรอบตัว ฉันรู้ว่ามันล้อมฉันไว้หมดแล้ว ฉันหยุด และจ้องไปที่เงาดำ ความมืดนั้นเหมือนกลืนทุกสิ่งรอบตัว ฉันรู้สึกว่าถูกดึงเข้าสู่เงามัน และทุกวินาทีเหมือนยาวเป็นชั่วโมง หัวใจเต้นแรง มือสั่น และฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถหนีไปได้ แต่ในความมืดนั้น ฉันได้ยินเสียงหนึ่ง เบาชัดเจนเหมือนกระซิบในใจ เลือกหรือถูกกลืน ฉันนิ่ง และสมองทำงานอย่างรวดเร็ว ฉันรู้ว่าต้องตัดสินใจ จะยอมให้ความมืดลืนหรือหาทางฝ่ามันออก ความมืดเริ่มขยาย รอบตัวฉันเต็มไปด้วยเงาดำ และแรงดึงเริ่มรัดร่างฉันจนลอยขึ้นจากพื้น ฉันรวบรวมแรงทั้งหมด และพุ่งตัวไปยังหน้าต่างเล็ก ร่างถูกแรงดึงดึงเข้าสู่ความมืด แต่ฉันไม่ยอมแพ้ ฝ่ามันออกไป และพุ่งออกสู่ฝนด้านนอก ฉันล้มลงบนพื้นเปียกฝน ลมหายใจยังสั่นรัว แต่เงาดำหยุดอยู่ที่ขอบบ้าน ไม่เข้ามาแต่ก็ไม่หายไป ฉันรู้ว่ามันรอฉัน ไม่ว่าจะเมื่อไหร่หรือที่ไหน ฉันยืนขึ้น หัวใจเต้นแรง ทุกประสาทสัมผัสยังตื่นตัว และโลกภายนอกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความมืดติดตามฉัน และฉันรู้ว่าแม้จะอยู่ท่ามกลางฝนและแสงไฟ เงาดำนั้นจะไม่ปล่อยฉันไปฉันก้าวเดินท่ามกลางฝน แต่ฝนไม่สามารถล้างความรู้สึกว่าถูกตามติดได้ ทุกย่างก้าวเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังก้องในหัว เหมือนโลกทั้งโลกถูกย่อขนาดให้เหลือเพียงฉันกับความมืด ฉันพยายามมองไปรอบๆ แต่แสงไฟถนนสลัวและบิดเบี้ยว ร่างเงาดำที่ฉันเห็นในบ้านปรากฏเป็นเงาเล็กๆบนถนน เหมือนมันลอยตามฉัน แต่ฉันไม่สามารถจับได้ด้วยสายตา ฉันหยุดยืน หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด ลมหายใจติดขัด และเสียงฝนกระทบพื้นดังเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจ ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัวสูงสุด ฉันรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างจากด้านหลัง เหมือนใครบางคนกำลังดึงฉันเข้าสู่ความมืด ฉันหันกลับ ไม่มีใครอยู่แต่ความเย็นและกลิ่นเหม็นไม่ยังคงอยู่ เหมือนบางสิ่งใกล้มากแต่ไม่ปรากฏ และทุกครั้งที่ฉันก้าว แรงดึงนั้นเพิ่มขึ้น เหมือนโลกทั้งใบคอยขังฉันไว้ ฉันวิ่ง แต่ขาเหมือนถูกชักรั้ง ฝนสาดเข้าตาลมแรงปะทะ และฉันรู้สึกถึงแรงดึงที่รัดร่างจนแทบหายใจไม่ออก ฉันรู้ว่าถ้าหยุดฉันจะถูกดึงลงไป ฉันพยายามข่มความกลัว และวิ่งต่อไปด้วยแรงสุดท้าย ทันใดนั้น ฉันเห็นเงาดำปรากฏบนหลังคาบ้าน มันไม่เดินแต่เคลื่อนที่เหมือนลอยอยู่เหนือทุกสิ่ง ความมืดขยายตัวรอบตัวฉัน และฝนเหมือนถูกดูดเข้ามาในความว่างเปล่าของมัน ลมเย็นปะทะร่างจนขนลุก และเสียงหัวใจเต้นดังในหัวราวกับกลองทหาร ฉันก้าวถอยหลังชนเสาไฟ มือเย็นเฉียบ และเห็นเงาดำนั้นต่ำลง เหมือนมันกำลังรอให้ฉันเคลื่อนไหวผิดพลาด สายตาของมันแม้ไม่มีใบหน้าก็สามารถทะลุทะลวงเข้าไปถึงหัวใจฉัน ฉันอยากกรีดร้อง แต่ลมหายใจเหมือนถูกดึงออกไปจากปอด ฉันตัดสินใจวิ่งต่อ มุ่งไปยังทางซอยมืด แต่พื้นลื่นและเต็มไปด้วยใบไม้เปียก ทุกครั้งที่ฉันล้มความรู้สึกเหมือนเงาดำจับร่างฉันไว้ แรงดึงและความเย็นทำให้ฉันสั่นจนเกือบหมดสติ ฉันมองเห็นแสงสว่างจางๆ เหมือนบ้านอีกหลังอยู่ไม่ไกล ฉันรวบรวมแรงทั้งหมด และวิ่งเต็มแรง ฝนสาดเข้าตา แต่ฉันไม่หยุด ร่างถูกแรงดึงของเงาดำผลักแต่ฉันก็ฝ่ามันออก เมื่อถึงหน้าประตูบ้าน ฉันผลักเข้าไปแรงๆล้มลงบนพื้นเปียก ลมหายใจยังสั่นรัว แต่เงาดำหยุดอยู่ที่ขอบบ้าน มันไม่เข้ามาแต่ฉันรู้ว่ามันกำลังเฝ้ามอง ฉันพิงผนัง และหัวใจเต้นแรง ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัว และโลกภายนอกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความมืดติดตามฉัน และฉันรู้ว่าแม้จะอยู่ท่ามกลางฝนและแสงไฟ เงาดำนั้นจะไม่ปล่อยฉันไป ฉันนั่งลงบนขั้นบันได มือสั่นและเปียกชื้น ฝนกระหน่ำรอบตัว และฉันรู้สึกถึงแรงดึงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เบากว่า เหมือนมันรอให้ฉันสงบลง และฉันรู้ว่ามันรอทุกย่างก้าวของฉัน ทุกลมหายใจทุกความคิดทุกความกลัว ฉันหลับตา พยายามตั้งสติ และเสียงฝนที่ตกกระทบพื้น กลับกลายเป็นเสียงเดียวกับหัวใจฉัน ฉันรู้ว่าคืนนี้ฉันรอดชั่วคราว แต่ความมืดและเงาดำจะไม่จากไป และจะรอฉันเสมอ ฉันนั่งพิงผนังบ้าน ลมหายใจยังสั่นรัว ฝนตกกระหน่ำแต่ความมืดภายนอกเริ่มเบาบาง เหมือนความมืดกำลังถอยออกไป แต่ความรู้สึกยังคงอยู่ในตัวฉัน ฉันลุกขึ้นช้าๆ มองไปรอบตัว ไม่มีเงาดำปรากฏ เพียงเงาของฉันเองสะท้อนบนพื้นเปียก หัวใจยังเต้นแรงแต่ฉันเริ่มรู้สึกถึงความสงบบางอย่าง ฉันเดินไปที่หน้าประตู ผลักออกเบาๆ ฝนยังคงตก และฉันเห็นแสงจากถนนส่องลงมาบนพื้นเปียก โลกภายนอกยังคงมืดและเงียบ แต่ความกลัวลดลงเล็กน้อย ฉันหันหลังมามองบ้าน และรู้ว่าบางสิ่งยังคงอยู่ แต่ฉันไม่รู้สึกถึงแรงดึงอีกแล้ว เหมือนมันรอแต่ยอมให้ฉันมีเวลาหายใจ ฉันก้าวออกไปจากบ้าน ลมหายใจเต็มปอด และในใจฉันรู้ว่า ฉันรอดมาได้ รอดจากความมืดและเงาที่ตามฉัน และแม้ว่ามันยังรออยู่ ฉันยังมีชีวิตและความหวัง ฝนยังคงตก แต่ฉันเดินช้าๆ และในใจฉันรู้สึกสงบขึ้น ความมืดไม่สามารถกลืนทุกอย่างได้ และฉันเลือกที่จะเดินต่อไป ด้วยความกล้าและความเข้มแข็ง คืนนี้ฉันรอดมาได้ และแม้ความลึกลับจะอยู่รอบตัว ฉันรู้ฉันยังสามารถก้าวต่อไป แม้จะด้วยความระมัดระวัง แต่ฉันยังมีชีวิตและยังมีวันพรุ่งนี้